สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับผมก็มาอัปเดต ID กันหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้พูดถึงเลยนะ ก็มีเอามาเล่นแต่ไม่ได้พูดถึงว่ามีการพัฒนาอะไรไปตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกจุดแรกเลยก็คือ Dust นะครับผมตอนนี้เกียร์เนี่ย เหลือแค่ค้อนนะครับ ก็จะตันแล้วนะ ส่วนเลือดเนี่ยก็ 17 ล้านถึกมากนะครับ แต่ว่าความคืบหน้าอีกจุดหนึ่งเลยก็คือในส่วนของ Ruby ครับผมมีเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่าเป็นจุดบอดเหมือนกันนั่นก็คือเกียร์ครับผม เพราะว่าตอนนี้เกียร์เราไม่พร้อมมากๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ามีแค่นี้นะครับผม มีแค่ไม้คาถาโง่ๆนะครับที่ไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์แต่ผมอยากได้ไม้คาถามากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีลด cooldown ด้วย แล้วไอ้คิงเนี่ยพูดตรงๆว่าการ cooldown Ranger เนี่ย โอ้โห oh my god 18 วิโคตรเยอะนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ลด cooldown มากแต่ไม่มีเลยนะ สุ่มเกียร์ไป 3-4 รอบไม่ได้อะไรเลยครับผม เซ็งๆนะ <laughs> เซ็งๆชิบหายเลย คือก็รู้สึกแบบว่าแล้วกูจะไปหาเกียร์จากไหนวะ ในกิลอย่างเงี้ยผมก็ไปเกาะเขาอยู่นะชั่วคราวนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เกียร์อะไรเลยครับผม คือ damage เราไม่พอไง เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะไปตีในส่วนของด่านฟาโลอะไรอย่างนั้นอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า damage เรามันไม่ขึ้นอะนะครับ บางทีเราก็อาจจะไม่ได้กล่องการันตีเกียร์6ดาวก็ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่มีเกียร์จะใช้ครับผม แล้วก็ Ranger นะครับ ที่ใช้งานได้จริงๆมีแค่2ตัวเองนะ ก็คือแค่ตัวเดียวเองเมลิโอดัสนะครับ แต่ว่าคิงเนี่ย ที่มันใช้งานไม่ได้เพราะว่าไม่มีเกียร์ใส่ให้มันจริงๆครับผม ไม่มีต้าน skill ไม่มีในส่วนของเกียร์ เพิ่มเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เพิ่มสิอัตราการใช้ skill อะไรก็ไม่มีนะครับผม มันก็มีแหละแต่ว่า มันเป็นเกียร์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผมไม้กายสิทธิ์นะ คืออยากได้เป็นกระเป๋ามากกว่านะครับ แล้วก็โล่นะ แล้วก็เป็น ในส่วนของเดี๋ยว ในส่วนของอะไรนะ ไม้คาถานะครับ แต่ผมไม่มีไงครับผมไม่มีเลยนะครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ID นี้น่าจะไปได้ช้าพอสมควรนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ พยายามรีบแล้วนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่พอไปได้นะ ที่พอไปได้ก็คืออ้าวก็คือนี่แหละครับผมตกแรง <laughs> ตกลีกตกแรงเรียบร้อย คือผมก็นะครับเนี่ยทีมแบบนี้ผมสู้ไม่ไหวเลยอะครับผม หลังจากที่แบบว่าพอสร้าง ID มาแล้วแบบเอ้ยทีมแบบนี้ผมควรจะชนะ แต่ว่าพอหันมาดูทีมปัจจุบันที่มีอยู่ในตอนเนี้ย ไม่ไหวครับผมไม่ไหวเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไหวครับผมเนี่ยอย่างก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ คือแบบ จะบอกว่าท้อไหม ก็ไม่เชิงท้อครับผม เพราะว่ามือใหม่มันก็ไม่ได้โหด ไม่ใช่ว่าจะโหดอะไรเร็วขนาดนั้นครับผม แต่ว่าผมก็อยากจะทำให้มันไปไวมากที่สุดครับผม โดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทนะครับ อ่ะ มีใครให้ผมตีไหมเนี่ย โอ้ยนะครับพยายามจะรีแล้วนะครับมีแต่ทีมแบบปีศาจนะครับผมไม่ตีก็ได้ครับผม PVP นะอ่ะเราไปเช็ค กิวเก่ากันหน่อยครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับผมมันถูกถอนอะไรปะ ว้าวยังอยู่ โอ้ my god ไหนดูหน่อยไหนดูหน่อย <laughs> นี่ โอ้ แม่งเอ้ย ดูดิท่านผู้ชม โอ้โหแม่งพอมาเห็นไอดีตัวเองที่มันหายสาบสูญไปแบบไม่มีวันกลับแล้วแบบว่า แม่งเอ้ยดูดิ เนี่ย อ่ะให้ดูสมุดสะสมเลยอ่ะ ให้ไปดูสมุดสะสมเลยว่ามีอะไรบ้างครับผมที่เป็นตัวเก่าๆนะ เนี่ยแบทแมนอย่างเงี้ย เนี่ยแบทแมนอย่างเงี้ยเนี่ย พวกลูกะในโคโลโบมิกุอย่างเงี้ย คือแบบ เนี่ยผมมีตัวนี้ด้วยนี่ครับผมบาวนี่ฮะคือก็มีครับผมตัวบาวนี่ แล้วแบบว่า เราแบบ เสียไอดีแบบนี้ไปแล้วครับผมที่โหดพอสมควรยืนเพชรหนึ่งชิวๆเข้าใจปะเพชรหนึ่งชิวๆแบบ มันหายไปเลยครับผม หายสาบสูญมากๆครับ โอ้ my ก็เนี่ยมายะก็มีเนี่ย ชุนลีอะไรมีโอ้ยพร้อมครบ มีพวกตัวอันเนี้ยไอตัวนี้เนี่ยไอสองตัวบาทนี่ก็น่าจะเป็นตัวสเตจุติ เนี่ย โอ้ยมาโซนิกเทลก็มีคือมีโอ้ยเกือบจะแบบว่า คือแบบโอ้เนี่ยเคนโอ้โหตัวแบบ คือแม่งโคตรน่าเสียดายครับผมท่านผู้ชม มีใครยังอยู่กิลนี้ปะครับท่านผู้ชมแล้วมีใครยังเล่นอยู่ไหม คือผมอยากจะทราบนะ ว่ามีใครโหดที่ยังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมเนี่ย ก็อยากจะกลับไปเข้าอยู่กิลตัวเองแล้วก็ให้มาช่วยกันตีกิลหน่อยเพราะว่าผมไม่มีเกียร์จริงๆครับแล้วมันไปแย่งกับคนอื่นจริงๆถ้าใครเนี่ยไม่มีกิลอยู่แล้วตัวรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยโคตรมหาโหดมหาเทพตีกิลกันชิวๆสบายๆก็ สามารถมาเม้นกันได้นะครับว่าอยากจะอยู่กิลนี้นะครับก็ไปเข้ากันได้ครับเพราะว่า กิลเนี้ยนะครับมันไม่ได้ เขาเรียกว่าล็อกเอาไว้ครับผมใครจะเข้าก็ได้ครับ ถ้าใครคิดว่าอยากจะเข้ากิลนี้บอกผมในเม้นต์ด้วยนะ บอกผมในเม้นต์ด้วยนะครับผมอยากรู้ว่าเยอะไหมที่อยากจะเข้านะครับถ้าเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอยู่กิลนี้แล้วก็ช่วยกันตีฟาโลหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปตี ไปตีเขาเรียกว่าตีเอากล่องอะนะครับ คือก็อยากจะ ช่วยให้ช่วยกันง่ายๆคืออยากให้ช่วยมากๆครับแต่ว่าถ้าไม่อยากอยู่กิลแบบนี้ก็ไม่แล้วแต่ครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เข้านะกิลเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนผมอยากจะพาผมแบกนะครับพา แบกผมใครอยากจะแบกผมเนี่ย สามารถมาเม้นบอกกันได้ครับว่าอยากจะอยู่นะก็เข้ากันได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็มาบอกเฉยๆว่ามีการคืบหน้าอะไรของ ID บ้างนะครับก็บอกไว้ก่อนว่าในส่วนของเกียร์เมลิโอดัสเนี่ยเต็มแล้วนะครับค่อนข้างจะแบบว่า full แล้วนะแต่ว่าในส่วนของคิงเนี่ยนะครับไม่มีอะไรเลยครับผมเกียร์คือทุกเกียร์เนี่ยใส่มามั่วๆเพราะว่าไม่มีอะไรจะใส่ให้นะครับเนี่ยอย่างแชมเปญก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นปะ มันไม่มีอะไรจะใส่ครับผมส่วน quest เนี่ยเหลือ login ครับผม login 3วันนะเหลืออีก2วันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับจะได้ ruby เพิ่มมาแล้วก็กบ ultra กับกบธรรมดามาอัพคิงอีกสักนิดสักหน่อยนะ ในส่วนของกาชานะครับถามว่าจะสุ่มไหมก็รอกาชาการันตี Ranger ยอดนิยมดีกว่านะครับไม่ใช่การันตีสิเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ยอดนิยมดีกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับงั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ